นี่ครับเยอะแยะเลยปลากาปลาตะเพียนปลาขยง เต็มเลย นะฮะ เยอะแยะเยอะแยะ ท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวแถวปราจีนนะครับแถว บางพวงสะพานประตูน้ำบางพวงนะ นี่ครับลอยเยอะนะแต่ว่าผมยังไม่เจอปลาใหญ่นะผมเจอแต่ปลาตะเพียนตะเพียนก็ไซส์ดีนะตะเพียนตะโกก แต่ยังไม่เจอปลาใหญ่นะ นู่นนะปลากาแต่ตัวไม่ใหญ่นะ ก็จะมีพวก ปลาตะเพียนปลาตะโกกก็เยอะอยู่นะครับ นี่ครับลอยเยอะเลย นู่นข้างในมีคนเยอะนะข้างใน แต่ยังไม่เจอปลาใหญ่อะเดี๋ยวปลาตะเพียนเดี๋ยวเรายังไม่ยิงเดี๋ยวก็ รอจนนู่นอีกอะจนหมดปลานะ <laughs> โอเคโดนแล้วครับ น่าจะเป็นในเขานะไอ้เขาเลยกดไม่รู้ ไอ้กด เป็นไงล่ะ <laughs> โอ้ยกดใหญ่ครับ ง่าย กดใหญ่มาแล้ว โอ้โห ผ่าหลังแล้วครับนี่ ไม่รู้สดยิงไม่รู้ทันหรือเปล่าเมื่อกี้ ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ไปโดนด้วย อ๋อปลากาตัวเล็ก
อ้าวเหรอ
แทงดิ ปลากาน่ะลงไปได้ปะ
ยังไม่ถึงนะพ่อยิงให้หน่อยสิ ไหนๆก็ถือปืนมาแล้ว
ตัวนั้นใช่ไหม
อืม
ปลากาตัวเล็ก ปลากาตัวเล็กแฟนก็อยากให้ยิงให้ก็ยิงให้หน่อย เอาไอ้ลูกดอกทู่แน่เลยกูว่า
อ่ะขอโทษ
ปากกา
แล้วก็เตรียมปืน
ยิงปลากระแยงเลย เห็นมันตัวใหญ่ดิ เนี่ยตัวหน่วยกำลังไปเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็ปลากระแยง เก็บปลากระแยงไปก่อน ตัวนี้น่าจะเป็นปลากดนะแต่ปลาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ๋อปลากระแยงหรือเปล่าอะไรไม่รู้ปลากระแยง นี่ครับเยอะแยะเลยปลากาปลาตะเพียนปลาขยง เต็มเลย นะฮะ เยอะแยะเยอะแยะ ร้อย ปรากฏ อย่าทิ่มมือกูนะ ไอ้เหี้ยลูกดอกหายไปไหนวะ โถ่เอ้ยเอาลุยน้ำก็ลุย โอ้โห โอ้โหลูกดอก ไอ้เหี้ยเปียกหมดเลย ปรากฏ นี่ครับปรากฏ เฮ้ย เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้ปรากฏตัวเบลเลอร์เลยเหี้ยยิงไม่โดน ปรากฏ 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 ปรากฏอีกแล้ว ไปยังไงไม่รู้เห็นหนวดแมบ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  <laughs> เห็นหนวดแมบแมบนะ โอ้ตัวดี
อยู่ในป่าครับพี่
ใช่ครับ ปลาดีครับนี่ ปลากด ปลาอะไรไม่รู้ ไม่รู้ปลาอะไรลอยก็แก๊กก็แก๊กมา ปลาอะไรวะ ลุ้นเอาลุ้นเอา ตะเพียน ตะเพียน ครับผมตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะผลงานของเราวันนี้นะครับ นี่ครับช็อตยิงมีมั่งไม่มีมั่งนะฮะ <laughs> เพราะว่ารีบครับรีบเดี๋ยวพอกดกล้องแล้วพวกแย่งยิงหมด <laughs> นี่ครับ ผลงานการยิงนะฮะส่วนอันนี้เป็นปลากระแยงนะครับเป็นปลากระแยงแฟนเขาใช้ฉมวกแทงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นฝีมือแฟนนะใช้ฉมวกแทงนะเป็นพวกปลาเก็ตนี่ อันนี้เอามาทอดนะครับเขาชอบกินเขาก็เลยแทงมาได้เยอะพอสมควรนะวันนี้ ได้กินไปหลายมื้อนะครับนี่ <laughs> ถือว่าหมานอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ